ไม่อยากลงเลยจะทำได้อย่างเงี้ย ผู้จัดที่ หน้าตาแบบว่าตากแดดตากลมหมวกก็ไม่ใส่
ดูรองเท้าด้วยครับ
ดูรองเท้าอันนี้ signature คือรองเท้านะคะทุกคนรองเท้า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะช้างดาว ช้างดาว
เขาจะมีองครักษ์ไปไหนแล้วองครักษ์ไปไหนแล้ว
ผู้จัดลานแคมป์นะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแถวแปลงยาวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ที่ base camp นะทุกคนอันนี้คือคนละที่นะ base camp เราจะจัดเดือนมกรานะคะแต่ว่างานเนี้ยเราจะจัดสิ้นเดือนพฤศจิกาที่จะถึงก็คือวันที่29นี้วันแรกจัดงาน2วันนะจ๊ะ นี่ค่ะ กำลังอยู่หน้างานนะคะทุกคนนี่ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
อันนี้จะเป็นจุดตากนั่งพักในร่ม
จุดอ๋อ
จุดนั่งพักในร่ม
มีกองฟางให้นั่งไหม
มีกองฟางจ้ะมีกองฟางเป็นฟู้ด
คนแถวนี้หรือพี่ต้องให้เขาลงทะเบียน
ก็คือเรารับมาจากอันนี้เรารับมาจากไอ้
ฟู้ดนะคะฟู้ด
แต่ว่าในเพจไง ใช่ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของเรา
แต่ฟู้ดก็คือเต็มแล้ว
เต็มแล้วค่ะ
เพราะว่าส่วนมากพี่เบนจะเลือกมาร้านไม่ซ้ำกัน
ถูกต้องค่ะเพื่อให้เขาขายกันได้แบบได้ด้วยไง
ใช่ ร้านไม่ซ้ำกันป้าเดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศวันจริงได้เลยว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ